อีกคำหนึ่งนะคะจะจบคลิปแล้ว ไปแล้วนะคะขอตัวกินต่อขอบคุณที่รับชมค่ะ โดนใจ อร่อยมาก อร่อยมาก สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ผัดไทยนะคะ อยากกินผัดไทยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะที่เขาให้มา อร่อย อร่อยมากค่ะ โดนใจสุดๆ มาด้วยกันนะคะ จาก สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ผัดไทยนะคะ อยากกินผัดไทยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะที่เขาให้มา โดนใจสุดๆค่ะ ผัดไทยกุ้งแห้งอร่อยอร่อย มาจ้ะลงมือเลย ชิมก่อนคนแรก อร่อย มาทานด้วยกัน อร่อยสุดๆ ใส่หมดเลย เพราะเราเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ตาลใส่หนึ่งขวด รู้สึกว่าผัดไทยก็จะมีความหวาน อร่อยมาก อร่อย ฝนตก ก็เดินตักไปซื้อมีความอยาก อร่อย พรุ่งนี้จะหยุดแล้วไหนก็เลยต้องกินเพราะพรุ่งนี้ไม่ได้มา อร่อย อีกคำหนึ่งนะคะจะจบคลิปแล้วไปแล้วนะคะขอจบกินต่อขอบคุณที่รับชมค่ะ มาด้วยกันนะคะ จาก ถ้ามีเนื้อสัตว์ยิ่งจะอร่อย ถ้าไม่มีเนื้อสัตว์ สองใบเขียวนะคะก็ถูกอยู่แต่อยู่แบบใส่หมดเลย เพราะเราเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ตาลสนิท รู้สึกว่าผัดไทยก็จะมีความหวาน เนื้อเส้น กัน คลุกเขาเลยนะคะ นี่ น่าอร่อยจัง อร่อยมาก อีกคำหนึ่งนะคะจะจบคลิปแล้วไปแล้วนะคะขอจบกินต่อขอบคุณที่รับชมค่ะ อร่อยมาก ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ มาจ้ะลงมือเลย ชิมก่อนคนแรก อร่อย มาทานด้วยกัน อร่อยมาก หมูเส้น สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ผัดไทยนะคะ อยากกินผัดไทยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะที่เขาให้มา ฟินเวอร์ ใส่หมดเลย เพราะเราเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ตาลใส่หมด รู้สึกว่าผัดไปก็จะมีความหวาน โดนใจ ถ้ามีเนื้อสัตว์ยิ่งจะอร่อย ถ้าไม่มีเนื้อสัตว์ สองใบเขียวนะคะก็ถูกอยู่ได้เยอะด้วย มาด้วยกันนะคะ จาก อร่อย ใส่หมดเลย เพราะเราเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ตาลใส่หมด รู้สึกว่าผัดไปก็จะมีความหวานมาจากลงมือเลย ชิมก่อนคนแรก อร่อย มาทานด้วยกัน ถ้ามีเนื้อสัตว์ยิ่งจะอร่อย ถ้าไม่มีเนื้อสัตว์ สองใบเขียวนะคะก็ถูกอยู่ได้เยอะด้วยค่ะ ผัดไทยกุ้งแห้งอร่อยอร่อย ฝนตก ก็เดินตักไปซื้อความอยาก อร่อย พรุ่งนี้จะหยุดแล้วเนี่ยก็เลยต้องกินเพราะพรุ่งนี้ไม่ได้มา อร่อย หมูเส้น โดนใจสุด ใส่หมดเลย เพราะเราเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ตาลใส่หมด รู้สึกว่าผัดไปก็จะมีความหวานมาจ้ะลงมือเลย ชิมก่อนคนแรก อร่อย มาทานด้วยกัน ฟินเวอร์ อร่อยมาก ตากฝนไปซื้อ กัน พวกเขาเลยนะคะ นี่ น่าอร่อยจัง ใส่หมดเลย